เสียงจากบ่อนน้ำ ตำนานหญิงชุดแดงแห่งบ้านดินเก่า คืนนี้ ถ้าคุณกำลังฟังเรื่องนี้คนเดียว ขอให้แน่ใจว่า ข้างคุณไม่มีเสียงน้ำหยดลงบนพื้น เพราะนั่นอาจไม่ใช่แค่เสียงน้ำธรรมดา ณ บ้านดินเก่าอายุกว่า 90 ปี ในอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี บ้านหลังนั้นถูกปล่อยร้างมานานหลายสิบปี ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แม้แต่ตอนกลางวัน แต่สิ่งที่ทำให้มันกลายเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจ ไม่ใช่เพียงเพราะความเก่า มันคือเสียง เสียงผู้หญิง ร้องไห้ และเรียกชื่อใครบางคนจากบ่อนน้ำหน้าบ้าน ย้อนกลับไปเมื่อเกือบ 60 ปีก่อน บ้านหลังนั้นเคยเป็นของครอบครัวหงทอง พ่อแม่ลูกสี่ชีวิตกับหญิงรับใช้คนหนึ่งชื่อว่าแพร เด็กสาววัยเพียง 17 ปี ที่ชาวบ้านต่างบอกว่า หน้าตาสวยแต่มีดวงเคราะห์แรง ไม่ถึงปีที่แพรมาอยู่ ลูกชายคนโตของบ้านคุณปิ่นวัย 23 ปี ก็เริ่มสนิทสนมกับเธอมากเกินกว่าฐานะนายกับบ่าว พ่อแม่จับได้ เกิดเรื่องใหญ่ แต่ไม่มีใครยอมพูดถึงว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในคืนฝนตกคืนนั้น รุ่งเช้า แพรหายไป และจากวันนั้น เสียงจากบ่อนน้ำก็เริ่มต้นขึ้น ช่วยด้วย ฉันอยู่ตรงนี้ ช่วยฉัน หลายคนในหมู่บ้านได้ยินเสียงร้องโหยหวนในเวลาตี 3ทุกคืน ฝนตกทีไร เสียงนั้นยิ่งชัดเจน แต่ไม่มีใครกล้าไปดู ตลอดหลายปี มีพระ มีหมอผี และคนทรงมากมายพยายามทำพิธีปลดปล่อย แต่ไม่มีใครทำสำเร็จ จนกระทั่งปี 2543 นักศึกษากลุ่มหนึ่งจากกรุงเทพเดินทางมาถ่ายสารคดีเกี่ยวกับตำนานท้องถิ่น พวกเขาเลือกบ้านดินหลังนี้เป็นจุดเริ่มต้น คืนแรก พวกเขาได้ยินเสียงน้ำหยด เสียงร้องเบาๆจากบ่อนน้ำ ทั้งที่ฝนไม่ได้ตก คืนที่สอง หนึ่งในทีมถ่ายภาพหายไป ตอนเจอ เขายืนเปลือยเท้าอยู่ริมบ่อนน้ำ ดวงตาเบิกกว้าง พูดอยู่ประโยคเดียว เธอยังอยู่ตรงนี้ เธอไม่ไปไหน เธอยังรักเขา หลังจากวันนั้น ทีมงานยกเลิกการถ่ายทำทั้งหมด หลายคนพยายามลืมเรื่องนี้ แต่เมื่อปี 2522 มีข่าวเล็กๆ บนหน้าเพจท้องถิ่นว่า มีคนเห็นผู้หญิงชุดแดง ยืนอยู่ริมบ่อนน้ำในคืนวันลอยกระทง นั่นคือเหตุการณ์ล่าสุด บางคนบอกว่า เธอคือแพร หญิงรับใช้ผู้ถูกหลอกและฆ่าทิ้งในบ่อนน้ำ บางคนบอกว่าเรื่องทั้งหมดคือเรื่องแต่ง ไม่มีใครเคยเห็นศพ ไม่มีหลักฐาน แต่สำหรับคนในหมู่บ้าน ไม่มีใครกล้าเดินผ่านบ่อนน้ำหลัง2 ทุ่ม และไม่มีใครกล้าพูดชื่อแพรออกมาดังๆ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง แต่อย่าลืมว่า เสียงที่คุณได้ยินตอนกลางคืน มันอาจไม่ใช่ลม มันอาจไม่ใช่น้ำ แต่คือเสียงของใครบางคน ที่ยังรอความเป็นธรรมอยู่ใต้บ่อนน้ำนั้น ตลอดกาล